ป่าตัวตรงเนาะป่า
ขอบคุณครับ
เอ้ยไม่เป็นไรป่าป่าป่าโอเคป่าไม่ต้องเก่งนะเดี๋ยวผมดูตัวให้ นี่ไปชำระนี่สองสามร้อยก็หายแล้ว กระดูกทับเส้นเฉยๆทำวัดไหนก็ได้นะป่านะ เดี๋ยวผมจะเสกให้นะ เอาเอาเอาเท้าเคาะเคาะหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
กระดูก กระดูกหลังเคลื่อนสามท่อน
ไม่ใช่เรื่อง
ลงขาลงเข่า
ใช่
แล้วจะปวดลูกตาด้วย มันจะขึ้นไปที่ตาด้วย
ครับ
นี่เขาเป็นลูกพ่อหมอชีวกโกมารพัฒน์นะ รู้จักพ่อหมอชีวกไหมพี่
เออเคยเห็นอยู่ครับ
นึกถึงท่านบ่อยๆนะ
ครับ
เนี่ยโชคดีนะเนี่ย เป็นลูกพ่อหมอชีวกด้วย
แล้วแล้วอย่างนี้ต้องทำยังไงต่อ
ก็ สวดมนต์ภาวนาก็ถวายบุญท่านดิ
ครับ
ถวายบุญพระพุทธเจ้าพ่อหมอชีวกโกมารพัฒน์ใช่ไหม
ครับ
หมอ หมอประจำตัวพระพุทธเจ้าเลยนะ โอ้ยหายสนิทแล้ว
ครับ
ลองเดินดูพี่
ครับ
โล่งไหมอ่ะ ไงพี่
ครับ
มีอะไรแล้ว ศูนย์ถึงร้อยพี่โล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ถึงร้อยยัง ศูนย์ถึงร้อยโล่งกี่เปอร์เซ็นต์
เออประมาณเก้าสิบ
เก้าสิบกว่าไม่มีอะไรแล้ว
ครับ
พี่ไปทำบุญสามร้อยวัดไหนก็ได้ก็หายแล้ว
ทำบุญ
ชำระหนี้สงฆ์วัดไหนก็ได้
ชำระหนี้สงฆ์ได้ครับ
อุทิศให้ใครอ่ะ อุทิศพี่ให้ใครอ่ะจำไม่ได้แล้วชื่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดก็ได้
เจ้ากรรมนายเวร
เออ
ก็เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมออกไปก่อนก็ได้เดี๋ยวอาจารย์คุยก็ได้
โชคดีนะพี่นะ ปลอดภัยนะ